คือจะบอกว่าวันนี้ มี ปาร์ตี้หิ่งห้อยที่ข้างบ้านเรา หิ่งห้อยมาเยอะมาก นะ กระพริบกระพริบเนี่ยคือหิ่งห้อยนะคะ เราปรับแสงสุดได้เท่านี้แล้ว ตื่นเต้นมากเพราะว่า ปกติหิ่งห้อยจะออกมาช่วงหน้าหนาวใช่ไหม แต่เนี้ยมันมันเพิ่งจะเข้าหน้าฝนอะ เนี่ย เต็มเลย ตรงนู้นอีกเต็มเลยนะคะ กระพริบกระพริบ คือในกล้องแบบแสงสว่างไกลๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเห็นนะ น่ารักมากโอ้ยตัวนี้มาใกล้ตัวนี้มาใกล้ <laughs> นี่ค่ะดู วันนี้ท้องฟ้าก็แบบว่า มีก้อนเมฆบังด้วยอ่ะ ก็ทำให้เห็นไม่ค่อยเห็นไปอีก อุ้ย แต่นี้ก็กำลังหาคู่เลย อ่ะตัวนี้มาแล้ว เขาจะเจอกันไหมเนี่ย อ้าวไปกันคนละฝั่งเลย <laughs> นี่นะคะ บินไปนู่นแล้ว เป็นหิ่งห้อยตัวใหญ่เลยนะคะเพราะว่า อยู่ไกลแล้วก็มองเห็นแบบสีเขาชัดมาก สีสว่างเขาอะนะ เห็นแล้วแบบนึกถึงไอ้หนอนกระสือเลยค่ะ คือ เขาน่าจะ เป็นไฟแบบเดียวกัน ที่เป็นสารอะไรสักอย่างในธรรมชาติที่มันจะ สว่าง ในที่มืด กระปิบกระปิบกระปิบไป กระปิบกระปิบกระปิบไป นี่ตัวนี้บินมาใกล้แล้ว น่ารักมากๆโอ้มาใกล้กันเต็มเลย คือตอนนี้นะคะ ยุงกัดเรานี่น่าจะเป็นแสนละ เพราะว่าข้างข้างข้างบ้านก็คือป่าทั้งนั้นเลยนะ เราไม่อยากเห็นสิ่งนี้คนเดียว ปล่อยให้ยุงแดกไป เราจะค่อยๆบินค่อยๆบิน เจอถ้าเจอตัวที่ถูกใจก็ พากันไปที่พุ่มไม้ โอ้ยตัวนี้มาเกาะที่รั้วบ้านไปนู่นแล้ว สวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยตัวนี้อยู่ใกล้จังเลย ไปนู่นแล้ว ตรงนู้น โอ้โห ปาร์ตี้ โอ้โห เอ้ย ตัวนี้เข้ามาในบ้าน นี่ตัวหนึ่ง เนี่ยเนี่ย เข้ามาในบ้านตัวหนึ่ง โอ้โห ตรงนู้นคือแบบ ระยิบระยับยิ่งกว่างานปาร์ตี้อีกค่ะ เยอะมากเลยหลายตัว หลายตัว ตรงนี้นะคะ ถ้ามันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นกล่องนะคะ กล่อง เราจับมา ได้สองตัวนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะปล่อยคืนธรรมชาตินะคะ คือจับมา คืออยากรู้แหละว่า เออ ตัว ตัวมันตอนที่ไม่ มันไม่เรือนแสงเนี่ย มัน มันหน้าตายังไงนะคะ อุ้ยตัวนี้อยู่ในบ้านเราเอง เนี่ยเห็นไหม นะ ตัวนี้ค่ะ นี่ ไปไหนแล้ว อ๋อ นู่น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 ไปนู่นแล้ว นี่ อ๋อ บินเข้าไปในทุ่งดอกไม้แล้ว นี่ค่ะ คือพอแบบ เข้าที่สว่าง พอเข้าที่สว่างแล้วมันก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เพราะว่าตัวเขาจะ สว่างน้อยกว่าไอ แสงไฟในธรรมชาติ เออ แสงไฟ หลอดไฟเรานะคะ นี่เห็นเกาะนี่ตัวหนึ่ง เกาะนี่ตัวหนึ่งอยู่ไหนละ เกาะนี่ตัวหนึ่งนี่ไง เราจะจับมาให้ดูนะคะ อะจึ๊บ จับได้ตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยว เอาใส่กล่องเลยนะคะ จับได้ เดี๋ยวอันนี้เราจะพาไปที่สว่างนะคะ เดี๋ยวเราไปพาไปที่สว่าง ให้ดูนะว่า มัน มันหน้าตาแบบไหน นี่นะคะ นี่ อ้าย ไปไหนละ นู่น เห็นไหม เขามีไฟออกตูดด้วย อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ ก็คือหลุด หลุดมือแล้วก็บินไปเลย เราขอให้เพื่อน เพื่อนดูก่อนได้ไหมล่ะ นี่ไง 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 นี่นะคะ นี่ เกาะ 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 นี่มาเกาะตรงนี้ เกาะตรงนี้ นี่นะคะ น้องหน้าตาแบบนี้ น้องหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือ มาเกาะที่หน้าประตูบ้านเราเลยนะ บินมาด้วยกันเลย เนี่ยค่ะ ตรงท้อง ตรง ตรงท้องเขาก็จะ มีสีเหลืองๆตรงตูดนะ แบบนี้ นี่ ไอ้ตรงนี้แหละที่แบบ มันมีไฟออกมา จะบอกว่าตอนที่ถือเขานะคะ ได้กลิ่นเหมือน กลิ่นไอ อะไรอะมันฝรั่งทอดอะ <laughs> เป็นกลิ่นหอมๆ กลิ่นเหมือนมันฝรั่งทอด อ่ะเดี๋ยวเรารวมใส่ในกล่องให้ดู อีกทีนึงนะคะ แต่แต่เราไม่ได้จับไว้ตลอดนะ เราก็จะปล่อย ปล่อย ปล่อยไปตามธรรมชาติอยู่นะคะ ตอนนี้ นี่เห็นไหม พอ พอรวมกันก็คือเขาแบบ พากันเป่ง นี่ดู ในกล้องจะเห็นไหมนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ นี่ตอนนี้บินมาใกล้ โอ้โห คลิปนี้เกือบสิบนาทีละ <laughs> ตอนนี้มีปาร์ตี้นะคะ หิ่งห้อย ในกล่องสมบัติ ประมาณ สามตัว นี่ค่ะ เราคือเราจะให้ดูแค่ว่า มันลักษณะตัวเป็นยังไง แล้วก็ เขา เขาน่าจะ เปล่งแสงแบบ บินมาผสมพันธุ์กันอะ พากันมาอะค่ะ เออ ตรงที่มีแสงสว่างตรงนี้เยอะเหมือนแบบ เป็นชุมนุมที่ หาคู่เล็กๆอันเนี้ย ตัวอื่นๆเห็นก็จะพากันบินมา อยู่ตอนเนี้ย ในเนี้ยเหมือนแบบปาร์ตี้กัน อือหือ ดูสิคะ โอ้โห พากันปาร์ตี้ในกล่อง ตรงนู้นก็มีอีก สี่ห้าตัว พากันบินมานะคะ ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ นี่ไง อืม ค่ะ แบบนี้เลย พากันบินมาเต็มเลยนะคะ อันนี้มีปาร์ตี้กัน โอ้โห แบบพึบพับพึบพับอะ ปาร์ตี้กันแบบพึบพับพึบพับ โอ้โห ยุงก็กัด ยุงแบบยุงลายด้วยนะ ถ้าเป็นไข้เลือดออกแล้วก็ เอ่อ ไม่ต้องถามนะคะว่าเป็นตอนไหน ตอนนี้แหละ เดี๋ยว เราถ่ายให้ดูด้านข้างนะคะ อืม เห็นไหม ก็เหมือนแบบมีปาร์ตี้กันเลยอ่ะ โอ้โห ยุง ยุงเริ่มกัดเยอะแล้วนะคะ ยุงเริ่มกัดเยอะ คือไม่รู้ว่าเขาจะบินหาคู่กันทั้งคืนเลยไหมนะ เราน่าจะอยู่รอชมทั้งคืนไม่ไหวนะคะ น่าจะได้ประมาณสิบนาที ก็น่าจะต้องเข้าบ้านละ โอ้โห ตรงนี้ก็มาใกล้เนี่ย เขาบินมาหาเพื่อนนะคะ เขาบินมา จะมาผสมพันธุ์กัน น่าจะนะ เดานะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ ศึกษาเรื่องหิ่งห้อยนะคะ อันนี้ก็คือเสียงธรรมชาติ โอ้โห ตัวนี้เปล่งแสงเยอะมาก ไม่ไหวแล้วใช่ไหม <laughs> ยิ่งกว่าไฟจราจรอีกนะคะ นี่น่ารักมากเลย เอ่อ บางตัวเขา เขาก็บิน เร็ว บางตัวเขาก็บินช้า บางทีเขาก็เปล่งแสงเร็ว บางทีก็ นู่นทีนึง ขยับมานี่ทีนึง เปล่งแสงช้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ตัวเนี้ยเป็นแสงไว ปิ๊บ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 เลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปดูในบ้านเนาะ เราจะได้เห็นว่า พฤติกรรมเขาเป็นยังไงนะคะ แต่เราไม่ได้จับไว้เลยนะคะ เราจับเพื่อ ดูเพื่อศึกษา เหมือนแบบปีหนึ่งเราก็เห็นครั้งเดียวเนี่ย จะบอกว่า ทั้งชีวิตนี้นะคะ ที่เห็น ที่เห็น หิ่งห้อยเยอะขนาดนี้อันเนี้ยตัวเนี้ยบินในบ้านเราเนี่ยเนี่ย ทั้งชีวิตนี้ที่เห็นเยอะขนาดนี้นะคะเนี่ยเป็นครั้งแรกก็เลยแบบว่า ตื่นเต้นมากนะคะ ตื่นเต้น จำได้นะว่าแบบตอนเด็กๆนะคะสมัยแบบประถมเลยเนี่ยเคย เคยได้ยินนะคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าเนาะ เหมือนว่าเอ้ยอย่าไปจับ อย่าไปจับหิ่งห้อยมันจะทำให้มือสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาน่าจะ เป็นการ บ่งบอกหมายความว่าเออถ้าเด็กไปจับเนี่ยอาจจะเผลอ บีบแรงอะไรให้หิ่งห้อยมันเสียชีวิตนะคะแต่จริงๆแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้นะคะ คือ เป็นสิ่งที่ควรอะไรอะ ควรจะ ปล่อยให้มันอยู่ ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันก็เป็นสัตว์ตามธรรมชาติเนาะเขาก็มี ระบบนิเวศวัฏจักรอะไรของเขานะคะ ในธรรมชาติ เราเป็น หนึ่งในธรรมชาติเราก็ดูเขาเฉยๆเนาะ อันนี้นะคะตรงนี้ก็มีปาร์ตี้อื้อหือ มีปาร์ตี้ตรงนี้ เห็นไหม อย่างกับไฟแลบเลยแป๊บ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  จัดเต็มมากนะคะ เอาเราเข้าบ้านกันแล้วไหม ไม่ไหวละเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันข้างในบ้านต่อนะคะ ไป โอ้โหดูตรงนู้นสิ เราอยากแบบถ่ายที่ตาเห็นอะเหมือน เหมือนให้ให้เออถ่ายให้กล้องเห็นเหมือนที่ตาเห็นนะคะพูดผิดพูดถูกหมดละ เพราะว่ามันสวยมากเลยอะมันเยอะมากนะคะเอาไปเราไปดู ในกล่องกันข้าง ในบ้านดีกว่า เพราะว่า ยุง ยุงจะหามเราเข้าป่าแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ จะเป็นปาร์ตี้นะเดี๋ยวเราดูว่าเรา จับมาได้กี่ตัวอันนี้เราไม่ได้ปิดแน่นนะคะดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เรา มีพื้นที่ให้เขาหายใจอยู่ โอ้โหดู เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในบ้านยุงกัดยุงกัด